คุณเคยสงสัยไหมครับว่าถ้าเช้าวันหนึ่งคุณลืมตาขึ้นมาในบ้านหรูขนาดใหญ่ พอเปิดหน้าต่างออกไปเห็นวิวทิวทัศน์ทะเลทรายสีทอง และพอหันไปมองโรงจอดรถกลับมีลัมโบกินีจอดรอคุณอยู่เฟอร์รารี่ที่จอดเรียงราย และโรลส์รอยซ์คันหรูสีขาวก็ยังจอดอย่างสง่างามเหมือนในฝันเลยใช่ไหมล่ะครับ แต่สำหรับชายคนนี้นี่ไม่ใช่แค่ความฝัน แต่มันคือชีวิตประจำวันของเขา ใช่แล้วครับ แอดกำลังจะพูดถึงโมวาล็อกยูทูบเบอร์ที่ทุกคนทั่วโลกต่างรู้จักในฐานะราชาซูเปอร์คาร์แห่งดูไบ และในคลิปวิดีโอนี้แอดก็จะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับเรื่องราวชีวิตของชายหนุ่มคนนี้ ตั้งแต่จุดเริ่มต้นแบบธรรมดา จนได้กลายเป็นเจ้าของช่อง YouTube ที่มีผู้ติดตามนับล้าน ไปจนถึงคำถามที่หลายๆ คนอยากรู้ว่าเขาทำได้ยังไง และทำไมเขาถึงได้เข้าไปอยู่ในวงการมหาเศรษฐีดูไบได้ ทั้งๆที่ไม่ได้เกิดมาเป็นมหาเศรษฐีตั้งแต่ต้น โมวาล็อกมีชื่อจริงว่าโมฮัมเหม็ดเบราดารี เกิดเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ที่ดูไบ เขาเป็นลูกครึ่งอิหร่านดูไบ ครอบครัวไม่ได้จน แต่ก็ไม่ได้ร่ำรวยมหาศาล พ่อของโมมีชื่อว่าเอสมาอินเบราดารี ส่วนแม่มีชื่อว่านาเรเล่ซามิมี ทั้งสองคนทำงานหนักเพื่อจะเลี้ยงดูลูกทั้งสองให้เติบโตแบบอบอุ่น ซึ่งตัวโมเองก็ยังมีน้องสาวสุดสวยที่มีชื่อว่าลาน่าโรส หรือมีชื่อจริงว่าปาริซาโดยปาริซาเองเนี่ยครับ เธอก็ยังเป็นคนที่โด่งดังในโลกโซเชียลเหมือนกันนะ แต่เน้นเกี่ยวกับทางด้านความสวยงามดนตรี และไลฟ์สไตล์ที่ต่างจากโมที่มุ่งเน้นเกี่ยวกับทางด้านรถยนต์และคอนเทนต์วิดีโอซะมากกว่า ในสมัยเด็กๆเนี่ยครับโมเป็นคนที่ขี้อายเป็นอย่างมาก ไม่ได้มีคาแรคเตอร์เจ้าสำอางหรือคุณหนู แต่สิ่งหนึ่งที่เขาหลงใหลมาตลอดก็คือการถ่ายทำวิดีโอ เขาชอบหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายเล่น บันทึกเหตุการณ์รอบตัว และเขาก็ยังบอกว่ามันทำให้เขารู้สึกเหมือนได้เล่าเรื่องราวของตัวเองกับคนอื่นๆ โดยไม่ต้องพูดมาก และพอมาถึงในช่วงวัยรุ่น ครอบครัวของเขาเนี่ยครับจึงได้ตัดสินใจย้ายไปที่ลอนดอนประเทศอังกฤษ เพื่อให้ลูกๆเนี่ยครับได้เรียนต่อในระดับมหาวิทยาลัย และเมื่อโมได้เข้าเรียนปุ๊บเขาก็ได้เรียนด้านธุรกิจการเงิน แต่เขารู้ตั้งแต่แรกแล้วว่านั่นไม่ใช่สิ่งที่ทำให้เขามีความสุขที่แท้จริง จากนั้นโมก็ได้เริ่มทำช่อง YouTube ครับในสมัยตั้งแต่เรียนมหาวิทยาลัย ซึ่งชื่อแรกของช่องของเขาเนี่ยครับมีชื่อว่า His Spec ศูนย์ เป็นช่องของเกม ซึ่งโมเองเนี่ยครับก็ได้ลองเล่นเกมอยู่หลายเกมนะ และก็ได้อัดคลิปวิดีโอรีวิวเหมือนยูทูบเบอร์ทั่วไป แต่ปัญหาก็คือไม่มีใครดูเลย และไอ้ที่ว่าไม่มีใครดูเลยเนี่ยครับก็คือยอดวิวหลักสิบหลักร้อยเท่านั้นนะครับ มันจึงทำให้เขาเนี่ยครับรู้สึกผิดหวัง แต่ทว่าโมเนี่ยครับก็ไม่ได้หยุดแต่เพียงเท่านี้ เพราะว่าเขาคิดว่า ถ้าอยากให้คนดูเยอะๆ ต้องหาเนื้อหาที่แตกต่างกันออกไป และในเวลานั้นเองเนี่ยครับโมก็ได้เริ่มสังเกตว่าเวลามีคนอัปโหลดวิดีโอเกี่ยวกับดูไบรถหรูหรือชีวิตของมหาเศรษฐี ก็มักจะได้รับความสนใจจากผู้คนทั่วโลก เพราะว่าภาพลักษณ์ของดูไบเนี่ยครับคือเมืองแห่งความหรูหราและความเว่อร์วัง มันจึงทำให้โมเนี่ยครับเลยปิ๊งไอเดียขึ้นมาว่า และทำไมไม่ลองเล่าเรื่องราวของผู้คนในดูไบในมุมที่แท้จริงผ่านสายตาของเขาเอง และนี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นในปี สองพันสิบสาม โมได้ทำการเปิดช่องใหม่ที่มีชื่อว่าโมวล็อก และช่องนี้ก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะว่าโมนั้นไม่ได้เปิดมาเพื่อเล่นเกมโชว์ แต่เขาเล่าถึงเรื่องราวชีวิตประจำวันของคนในดูไบ โดยเฉพาะสิ่งที่โดดเด่นที่สุดของเมืองนี้ นั่นก็คือซูเปอร์คาร์ โดยในดูไบเนี่ยครับคุณสามารถเห็นเฟอร์รารี่จอดอยู่ข้างๆโตโยต้าได้ตามปกติ ซึ่งความหรูหราเหล่านี้เนี่ยครับถือได้ว่าเป็นเรื่องธรรมดา มันจึงทำให้โมเนี่ยครับเลยคิดว่าถ้าเขาได้นำเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยครับมาเล่าให้ทุกคนทั่วโลกได้ฟังกัน คงเป็นเรื่องที่น่าสนใจแน่ๆ ซึ่งการถ่ายคลิปวิดีโอของโมแรกๆเนี่ยครับก็จะเป็นการถ่ายงานโชว์รถ และการออกไปดูรถหรูตามท้องถนน แต่ผลตอบรับดีกว่าที่คิด ยอดวิวในช่อง YouTube ของโมเนี่ยครับขึ้นเป็นหลักแสนในเวลาไม่นาน และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของตำนานโมวล็อก แต่ทว่าสิ่งที่ทำให้โมเนี่ยครับไม่เหมือนใครนั่นก็คือ เขาไม่ได้หยุดแค่การถ่ายรถตามท้องถนนเท่านั้น แต่เขายังได้รับเชิญจากมหาเศรษฐี และนักสะสมรถหรู ให้เขาเนี่ยครับเข้าไปถ่ายในโรงจอดรถส่วนตัว และคฤหาสน์หรู และนี่ก็คือสิ่งที่คนดูชอบมากที่สุดเนี่ยครับก็เป็นเพราะว่ามันเหมือนได้เปิดประตูไปเห็นโลกที่ทุกคนไม่มีโอกาสได้เห็น ซึ่งรถแต่ละคันเนี่ยครับมีราคาร้อยล้าน และบางคันเนี่ยครับมีไม่กี่คันในโลก ที่จอดอยู่ตรงหน้ากล้องของโม มันจึงทำให้โมเนี่ยครับได้กลายเป็นตั๋วผ่านประตูสู่โลกมหาเศรษฐีดูไบนั่นเอง และคลิปวิดีโอที่ทำให้ทุกคนทั่วโลกเนี่ยครับรู้จักช่องเขามากที่สุดนั่นก็คือ คลิปเด็กรวยแห่งตะวันออกกลาง ที่มียอดวิวทะลุหลายสิบล้าน เพราะทุกคนทั่วโลกเนี่ยครับก็ต่างอยากรู้ว่าชีวิตของมหาเศรษฐีดูไบจริง ๆ แล้วเนี่ยครับมันเป็นยังไงกันแน่ แต่สำหรับคำถามยอดฮิตมากที่สุดสำหรับแฟนๆของโมเนี่ยครับก็มักจะถามว่าโมรวยจริงหรือไม่ หรือรถพวกนี้โมเช่าเข้ามาเพื่อยืมมาถ่ายคลิปเฉยๆ ซึ่งความจริงเนี่ยครับก็คือโมไม่ได้เกิดมาเป็นมหาเศรษฐี แต่เขามีรายได้จากหลายทาง ไม่ว่าจะเป็นช่อง YouTube เมื่อช่องเติบโตขึ้น มีผู้ติดตามหลายล้าน รายได้จากโฆษณาก็มหาศาลเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นสปอนเซอร์แบรนด์หรู ทั้งนาฬิกา เสื้อผ้า รถยนต์ แบรนด์ต่างๆ เหล่านี้ก็อยากให้โมเนี่ยครับโปรโมท และก็ยังรวมไปถึงธุรกิจส่วนตัว ซึ่งโมเองเนี่ยครับก็ยังทำธุรกิจเสื้อผ้า และของที่ระลึกจากช่องโมวล็อก และแค่นี้ก็ยังไม่พอนะครับเพราะยังรวมไปถึงการรีวิว และคอนเทนต์ร่วมกับมหาเศรษฐี ซึ่งบางครั้งเนี่ยครับโมก็ยังได้ใช้รถหรูแบบฟรีๆจากเพื่อนๆในคลิป โดยทางด้านรายได้เหล่านี้แหละครับ มันจึงทำให้โมเลือกที่จะซื้อรถหรูเป็นของตัวเองได้ เช่น Lamborghini Aventador Ferrari สี่ห้าแปด Rolls-Royce และอีกหลายคัน แต่ทว่าสิ่งที่ทำให้ช่องของโมเนี่ยครับมีเสน่ห์ไม่ใช่แค่รถ แต่คือครอบครัวที่คอยโผล่มาในคลิป แม่ของเขาเนี่ยครับมักจะปรากฏตัวแบบน่ารักน่ารัก และยังมีน้องสาวอย่างปาริซ่าก็เป็นดาวเด่นที่ร่วมด้วย นอกจากนี้โมก็ยังมีแฟนสาวที่คอยอยู่เคียงข้าง มันจึงทำให้ภาพลักษณ์ของช่องของเขาเนี่ยครับดูสมบูรณ์แบบมากขึ้น ทั้งชื่อเสียง รถหรู และความรัก และนี่ก็คืออีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ผู้ติดตามของพวกเขาเนี่ยครับไม่ได้แค่เห็นชีวิตเศรษฐี แต่ยังได้เห็นชีวิตประจำวันของครอบครัวธรรมดา ที่ค่อยๆเติบโตสู่ความสำเร็จนั่นเอง ซึ่งวันนี้เนี่ยครับโมวล็อกมีผู้ติดตามมากกว่า สิบ ล้านคน คลิปยอดนิยมมียอดวิวเกิน ยี่สิบถึงสามสิบ ล้าน และช่องของเขาเนี่ยครับก็ยังมียอดวิวรวมทะลุพันล้านวิว มันจึงทำให้เขาเนี่ยครับได้กลายเป็นตัวแทนของภาพลักษณ์ของดูไบในโลกออนไลน์ ที่สื่อหลายแห่งเนี่ยครับเช่น บี บี ซี และช่องอื่นๆเนี่ยครับในตะวันออกกลาง เคยนำเรื่องราวของเขาเนี่ยครับไปพูดถึงเช่นเดียวกัน แถมตัวโมเองเนี่ยครับก็ยังได้เข้าร่วมอีเวนต์รถยนต์ใหญ่ระดับนานาชาติ และยังร่วมงานกับดารามหาเศรษฐีดังๆอีกมากมาย มันจึงทำให้เขาเนี่ยครับเป็นมากกว่ายูทูบเบอร์แต่เป็นอินฟลูเอนเซอร์ตัวจริงของวงการซูเปอร์คาร์นั่นเอง <laughs> ขำขำขำทำเพื่อขำทำเพื่ออะไรบอกหน่อยสิช่วยบอกหน่อยจะขำทำเพื่อ เอาล่ะครับก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่องราวของยูทูบเบอร์เออแบบเปิดไปเปิดมารวยอยู่แล้วอะเนาะถ้าดูดูไปดูมาก็อาจจะมีมีกระตังอยู่แล้วอะแล้วก็มาทำช่อง <laughs> ก็ยิ่งรวยรวยเพิ่มขึ้นไปอีก